สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บผักบุ้งค่ะ นี่ผักบุ้งกระถางเดียวนะคะ ก็สามารถเก็บกินไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่ปลูกไม่กี่ต้นเองนะคะ 1 2 3 4 ต้นนะคะ แต่ว่าเวลาเราเก็บเนี่ยเขาก็จะแตกยอดอะค่ะ แตกยอดอันนี้ใบใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ ใหญ่มาก อันนี้ยังใบ เรียวๆเล็กๆนะคะ เขาชอบน้ำค่ะ น้ำเยอะๆเลย อันนี้ก็มีส่วนที่แช่ไว้ว่าจะปลูกนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ แช่จนแบบ นี่รากออกเยอะแล้วค่ะ ยังไม่ได้เตรียมกระถางปลูกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บ นี่เก็บไปเลย นี่เอาเหลือไว้ให้เขาแตกเนี่ยโอ้ยกรอบมากเลย เสียง หักกรอบมากเลยค่ะทุกคน นี่ เก็บไป อันนี้ได้มื้อหนึ่งเลยนะเนี่ย อย่าไปซื้อ ตลาดนี่ก็ ประมาณกำหนึ่งเลยนะคะเนี่ย นี่ได้กำเล็กๆกำหนึ่ง ทำอะไรกินดี เดี๋ยวคิดก่อนนะคะว่าจะทำอะไร เราก็จะเนี่ยไว้ให้เขาแตกเหลือ เราจะไม่ไปเด็ดไปทางล่างนะคะ เราจะเหลือไว้ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมค่ะ